ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ผมก็พามาตีหมายเดิมนะครับ เป็นหมายคลองลอกนะฮะ น้ำเพิ่งลดระดับลงนะครับ ก็มาครั้งที่แล้วก็ได้ไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาลองดูว่าครั้งนี้ครับ ก็ผมก็เดินไกด์มาจากตรงสะพานเลย มาถึงจุดหมายที่จะตีเลยอยู่แถบๆนี้นะครับ ก็วันนี้จะใช้ airgear ชาร์จเจอร์ นะครับ ตอนนี้คือหมายเนี่ยค่อนข้างจะมีคนตีเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็มีเรือมาลงบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ ก็ โดยมากเขาจะเล่นกันกบยางกันหมดครับ แต่ผมจะตีกบไม้เพราะว่า ผมคิดว่าปลาคลองลอกเนี่ยมันน่าจะใหญ่นะครับ แล้วก็ มีเสียงอาจจะเรียกปลามากัดด้านนอกได้ดีกว่านะครับ มีเสียง ครับผมคิดว่า action มันน่าจะเรียกปลามากัดด้านนอกได้ดีกว่า ก็เลยใช้ ชาร์จเจอร์ ดีกว่านะครับ accessory ใช้วันนี้ก็เป็น fluorocarbon 100% จาก อาร์มันโด้ 30 ปอนด์นะครับ สาย อาร์มันโด้ PE 2 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นรอก fishtech Cobra นะครับ แล้วสำหรับคันนะครับ Air Gear Top Snake Case Mix นะครับ ตัวนี้ลูกครึ่งสไตล์อเมริกาและก็ญี่ปุ่นนะครับ เป็นลูกครึ่งนะครับ คือ blank เนี่ยเป็น blank ของอเมริกาเป็น blank fast นะครับ แล้วก็ไกด์เนี่ยเป็นไกด์ฟูจินะครับฟูจิ Alconite 10 ตัวนะครับ แล้วก็ weight อยู่ที่ 65 ยาว 8 นะครับ น้ำหนักคันเบามากนะครับ คันนี้เน้นที่ power lift นะครับ อย่างที่บอกนะครับ อาจจะเห็นไปหลายๆคลิปที่ผมวัดปลาทะลุไม่ค่อยจะหลุดนะครับ ก็คันนี้นะครับ วัดโบ๊ะทะลุเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันติดตามผลงานกันว่ามันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนสำหรับ airgear ชาร์จเจอร์ ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัด ไอ้เหี้ยไม่ยอมกัด สัตว์ควบรู้ว่าไอ้เหี้ย ตัวเลยเหี้ยไม่ยอมกัด อีกที อยู่กินบ่มีสินสอดใจยอมไม่กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกัน ในการเป็นภรรยา ฮักเดียวใจเดียว เรียนสมรส โอ้ยเหี้ยเป็นแบบนี้ บอกแล้วมันต้องมี อุ้ย บอกแล้วมันต้องมีโอ้จังหวะ น้ำไหลๆเนี่ยมีแน่นอนครับ ตกกระจายหมดเลย เต็มคอนะตัวนี้ใกล้โลละ โอ้เต็มคอ นึกแล้วมันต้องมี วนมาย้ำน้ำไหลนะครับ เพราะว่า ตอนแรกมาตีไป2 รอบแล้วไม่มีแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะมี นี่ครับ ชาร์เจอร์ครับ ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดนะครับตัวนี้มีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่ครับวัดแม่นและแน่นมากนี่เลยตัวนี้แหละครับเน้น power lift เป็นหลักเลยนะครับ Air Gear Top Snake Head Mix ครับ นี่สายก็เป็น Armando P2 Full O เป็น30ปอนด์ของ Armando นะครับ เหยื่อก็เป็น Air Gear Charger นะครับลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัด บอกแล้วมันต้องมี อุ้ย บอกแล้วมันต้องมีโอ้จังหวะ น้ำไหลๆเนี่ยมีแน่นอนครับ ตกกระจายหมดเลย เต็มคอนะตัวนี้ใกล้โลละ โอ้เต็มคอ นึกแล้วมันต้องมี วนมาย้ำน้ำไหลนะครับ เพราะว่า ตอนแรกมาตีไป2รอบแล้วไม่มีแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะมี นี่ครับ ชาร์เจอร์ครับ ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดนะครับตัวนี้มีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่ครับวัดแม่นและแน่นมากนี่เลยตัวนี้แหละครับเน้น power lift เป็นหลักเลยนะครับ Air Gear Top Snake Head Mix ครับ นี่สายก็เป็น Armando P2 Full O เป็น30ปอนด์ของ Armando นะครับ เหยื่อก็เป็น Air Gear Charger นะครับลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัด โอ้โห โอ้ไซส์สวยตามมากินครับตามมากัด ไซโลอ่ะ ไซโลครับไซโล ปลามากัดโอ้แรงด้วยปลา โลแน่นอนครับตัวนี้เถียง โอ้โห ไซโลครับ ตามมากัด โอ้โหข้างไม่แตกด้วยแต่ดีมันทะลุกาด โอ้โหติดหน่อยเดียวด้วยครับ ชาร์เจอร์ครับต้องยอมรับจริงๆเรียกปลาออกกัดด้านนอกน้ำลึกเลยนะครับตัวนี้ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดครับใกล้ๆโลครับตัวนี้ ติดหน่อยเดียวครับนี่ แอร์เกียร์ Top Snakehead Mix ครับวัดแน่นวัดแม่นและแน่นมากนี่ชาร์เจอร์ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัด ความหวังตัวนี้ โอ้โห ย้ำนะครับ พัตเตอร์ครับ ผมมาใส่ย้ำเอานะครับเพราะว่า เหยื่อมันมีเสียงนะครับเข้าลูกตาครับ ผมมาใส่ย้ำเอานะครับตัวนี้ นี่ผมย้ำประมาณ 5-6 ไม้นะครับย้ำให้มันออกมากัดครับเพราะว่าเหยื่อมีเสียงเวลาถ้าเกิดว่าเราตีในป่าที่มันเป็นฝ้าๆแบบนี้ครับแล้วก็เขย่าคันหน่อยครับให้มันมี action เขย่าคัน สีเขียวนะครับเข้าเบ้าตาเลยครับ airgear ชาร์จเจอร์นะครับตัวนี้แล้วก็คัน airgear Top Snakehead Mix นะครับวัดแม่นและแน่นมาก แอร์เกียร์ ชาร์จเจอร์ ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัด เหมือนมันขึ้นมันไม่กัดอะไรเลย เหมือนมันกัดมันกัดเลย โอ้ โหหมูส่ง สัตว์ เชี่ยนึกว่ากบยางส่งด้วย เต็มปากครับชาร์เจอร์ นึกว่ากบยางส่งด้วย ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดนะครับอ้วนตุ๊บเลยตัวนี้ นะครับชาร์เจอร์นะครับสีเขียว นี่ครับ นี่วัดแม่นและแน่นมากโอ้โหส่งยังอยู่ <laughs> ดูดิ แอร์เกียร์ท็อปสไนเคสมิกครับตัวนี้นะฮะแอร์เกียร์ชาร์เจอร์ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัด